สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดตัวเน้นสุดตัวที่สอง มาเธอร์เวลกับการ์ดโกเรนเจอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ มาเธอร์เวลกับการ์ดโกเรนเจอร์ ศึกพรีเมียร์ลีกสกอตแลนด์ แข่งขันกันตอนหนึ่งทุ่ม เรนเจอร์ทีมเยือนบุกต่อลูกครึ่งลบสิบ มาเธอร์เวลอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับ เป็นรองบ๊วย มีอยู่ สิบหก คะแนน ในขณะที่การ์ดโกเรนเจอร์อยู่อันดับที่สองของตาราง มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ตามหลังจากฝูง สอง คะแนน เรียกว่าเป็นหัวตารางเจอท้ายตาราง ห้าเกมหลังสุดของมาเธอร์เวลไม่ชนะเลย แต่ก็แพ้แค่เกมเดียวที่เหลือเสมอหมด กำไรไปสองเกมขาดทุนไปสามเกม ในขณะที่เรนเจอร์ครับ ห้าเกมหลังสุดชนะรวด แต่การลงทุนกำไรเกมเดียวเจ้าหนึ่งขาดทุนสาม ถ้าสังเกตดีๆต้องบอกนะครับว่าผลงานเรนเจอร์ดูดีกว่า แต่การลงทุนดันเป็นมาเธอร์เวลครับ มาเธอร์เวลนี่บอกเลยครับ ผลงานอาจดูไม่ดี แต่นี่คือตัวแทนจากทีมบอลรองนะ เพราะนั้นทีมตัวแทนจากทีมบอลรองแค่ผลเสมอ ก็ยิ้มแล้ว ส่วนเรนเจอร์เป็นตัวแทนจากทีมบอลต่อ ต้องชนะ แต่ต้องชนะให้ขาดเกินราคาด้วย ถึงจะมีกำไร อย่างไรก็ตามการจัดการห้าเกมหลังสุดเรนเจอร์ฟาดเรียบ ชนะทุกเกม มีทั้งขาดและไม่ขาดนะครับ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยังคงเชื่อใจว่าเรนเจอร์จะยังเป็นฝ่ายชนะได้ตามปกติ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนนะครับ ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอขึ้นสองลงสองไม่ขยับหนึ่ง ช่องบ้านขึ้นสี่ลงหนึ่ง พูอยู่กับเรนเจอร์ แฮนดิแคปลูกครึ่งของการโกเรนเจอร์บุกมาต่อ ปรากฏว่าเจ้าเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งยังเชื่อใจทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงนะสี่ต่อหนึ่งในช่องทีมเยือน ส่วนช่องเจ้าบ้านบอลรองสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นเมื่อพูกับแฮนดิแคปเลือกข้างเรนเจอร์จะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ด้วย บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน โดยเฉพาะสถิติการเจอกันที่เจอเมื่อไหร่ก็ชนะ เกมนี้ก็น่าจะเป็นการชนะแบบยิงขาดเกินราคา วางใส่ต่อกลาสโกว์เรนเจอร์ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่ต่อกลาสโกว์เรนเจอร์ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ